ไหนดูดิมาเติมในกล้องดิ
ไหมมันสู้ได้ไหม ได้ได้ได้ถึงไม่ได้ถ่าย react นาน โอเคหนึ่งสองสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรรี่โปรดิวอุ้ยอุ้ย
ได้ตะคริวมาตะคริวมา
ทำแบบนี้ไงเป็นไข่เจียว
ตีตีไข่ตีไข่ตีไข่
เจียวเออเจียวไข่เจียววันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะ จะมา react เพลง Hot Sauce เราจะปิดโลโก้แอปแบบว่าช่องดังเพราะว่า
เดี๋ยวโฆษณาจะเข้า
ใช่เออต้องค่ะแล้วแหละจ้างห้าบาทกูก็รับเนี่ย อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะกับเพลง Hot Sauce เอาเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยไอ้หยาไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าเห็นมายิ้มกลุ่มกลิ่มแล้วนะเมื่อกี้
ปรับปรับให้ชัดนะ
นี่ชัดที่สุดแล้วนะเจโน่จะพุ่งออกมาจากจอแล้วนะฟ้า
อ๋อจริงเหรอ
หนึ่งสองสาม ห้ามกระพริบตา หนึ่งสองสามไป มาดาอุ้ย
โตแล้วโตแล้ว
อุ้ย เจมินดีมากเลยอ่ะ ชุดสีนี้อุ้ยแป๊บนึงนะทุกคน มีความไม่ได้สมัคร YouTube Premium เวอร์ อ่ะ เชฟ
มันจะชิม
โอ้ ซอสซอส
ซอสมีซอสเหมือนกันซอสซอส
ซอสรับซอสมามึงรับซอสมา
เยอะ
อายะ อุ้ยสีทองน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย
อุ้ย อินจูนแบบอื
โอ้ ยอินจุนดีมาก
ม
อิน มึงอะไรโดนใจให้อินจุนทำผมทรงนี้วะคือแบบที่สุดขอพูดถึงเฉินเลอร์หน่อย
จริง อุ้ย
เฉินเลอร์ฝรั่งมากจริงเฉินเลอร์คือ
เฉินเลอร์อันนี้แบบ
อุ้ยท่าเดียวกันเลยอุ้ยอุ้ย
แล้วทำไมใส่กล้องบัง
ตากล้องแบล ตีตีเดียวบาดามาตีตีใคร
โอ้ยชอบ
เอ้ย อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว
มาร์คแบบ
จริง อู้
อุ้ยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม
อืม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 
แจมิน
อ๋อยแรปอีกแล้วอ่ะอืม
โตแล้วค่ะ
จีซอง
ซอสซอสเร็วๆซอส
ซอสเร็วทะลุฟ้ามึงก็ให้กูจับอยู่นั่น
หล่อมาก
มึงว่าไงฮอตทะลุทะเลสายสาลาเมื่อกี้กูพูดเหรอ อุ้ย เฮชานคือแบบ คือเฮชานคือแบบกูต้องสูตรหงไทยอ่ะ
เฉินเลอร์ comeback นี้แบบดีมากๆอ่ะ
อืม
อุ้ย
นี
แซ่บ่แซ่บแซ่บสวยแซ่บ
จริง อายามาร์ค
อุ้ยจีซองแบบ
มึงกูดีใจที่เห็นมาร์คกับดีมจริงๆนะนี่แบบโอ๊ย อุ้ย จีซอง
อุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นท่อนน้อยเมื่อกี้ไหม
อุ้ยมาร์คกูเห็นมาร์คกูเห็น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 เขามาตลอด
แจมินชุดนี้
แก
น่ารักจัง แต่ชาน
ขอพูดแต่นี้ได้ไหมขอพูด
แบบปะปี
costume มาดีได้ไหม คือแบบสุด ทำดิทำดิทำดิมาแน่อู้
มินจุนโอ๊ย
อู้จะแล้วแถวลูกน้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
โอ้ยจีซองคือ
อุ้ยจีซอง พูดได้ไหมจีซอง
จีซองคือโอ้ยใส่วะ
หนูนาพร้อมแล้ว
จีซองคืออืมถ่ายเก่งคนข้างล่างนั้นถ่ายเก่ง อื
เขาปาดปากเก่งนะเอ็มวีนี้
ม จริง อายา ไฮโนตแฮชันคือตุยมาก เนี่ยมาร์กมาแล้วมาร์คมาร์กกับดีมอ่ะมึงเข้าใจไหมมาร์กกับดีม ขายของในก็อู้ยช่างเมื่อกี้อุ้
เล่นหูเล่นตามากเลยอะแบบ
มึงมึงกูดูไม่ทันเลยนะมึงกูดูไม่ทันกูดูใครไม่ทันเลย อุ้ย
รู้แล้วครับว่าอร่อย
มาครับพี่บีบซอสให้ครับ พี่จะบีบได้หมดซอง เออวอนจริงอัมจะวอน
หยิบเร็วหยิบ จีซองแบบ
จริงจริงอุ้ยมึงคือแบบ
ร้อนหมดเลย
โอ้ย นี่นี่ชุดแจมินของเมื่อกี้อ่ะอืมใส่ว่าใส่ว่าน้องบ่าวใส่นี้ใส่นี้น้องบ่าวนี้
อุ้ย แจมินอะเออ โหโหคอตูมนี้แบบ
อุ้ยอุ้ยเหี้ย feel เดียวกันเลย
เร็วเร็วมาร์คมาร์คเร็วมาร์คมาร์คเร็วเร็ว
feel เดียวกัน เออเออ เออ
อันนี้ อันนี้บอกเลยกินเลย
กูจะกินไม่หมดกวด โอ้ยยังไงดีพอสอ
ดีมาก
จริงแต่ว่าพูดเลยว่าท่าเต้นเดียวที่เราจะเต้นตามเขาได้ก็คือท่า
ไอ้
จีซองคือแบบน้องบ่าวพี่พี่ให้ยืนไปเลยค่ะรอบเนี้ย
หูเล่นตาสัตว์มึง
จริงจีซองเป็นอะไรสักทีอ่ะกูตุยกับจีซองมากอ่ะ
จริง
งงแล้วจีซองแบบ นี่นี่กูพูดได้ไหมว่า
โอ้แจมินแจมินท่าเดียวแบบ
ชุดนี้อ่ะคือถ้ากูใส่อ่ะแบบแอบไม่ได้เลยแอบแบบว่าต้นไทรเป็นผ้าต้นไทรอ่ะบึงแต่พอแจมินอ่ะมันแบบไอ้ยาน้องบ่าวอ่ะ มาร์คมาร์คตั้งใจเต้นมากมึงเรื่องตั้งใจเต้นนี่ต้องยกให้มาร์คนะแบบ
แต่มึง
เขาทำงานหนัก
องศาไหนอ่ะแบบครูสอนองศานี้มาร์คก็ก๊อปเป๊ะคือถ้าเอียงหนึ่งองศาก็คือมาร์คจะแบบไม่ได้คือมาร์คนี่ต้องแบบก๊อปท่าเต้นครู
ไม่ได้
โอ้ย เฮ้ย
ชอบมาแบบกระตุกปากกระตุกหน้าเข้าใจว่าแบบ
เขาเป็นเชฟต้องให้เขาช่วงนี้เขาทำอาหารเก่งมาก
เขาจะทำ ให้ให้น้องกิน
จริง เออเขาทำงานหนักไง
เฉินโล
เฉินโลกคือแบบ
เฉินโลแบบ
เฉินโลกคือ
ตั้งแต่ teaser แรกหลุดออกมาของ
จริง
ภาพ teaser แบบ
มึงคือเฉิน
เขาเป็นเอ็ม วี พีของ
พูดได้ไหม
จริงเฉินโลกคือแบบ ตุ๋ยอะแบบไอ้ยามึงมันไม่รู้ทำ กูพูดจริงนะแบบว่ากูก็แบบว่าชื่นชมคนอื่นนะแต่กูรู้สึกว่าเฉินเลอร์อันเนี้ยตอนรูปตอน
เออ
teaser มันออกมาคือแบบอีเฉินเลอร์คือแบบ
ใช่แบบ
ชนะ
ฉันมองตาค้างไข่เป็นยังคือเฉินเลอร์คือ
พูดได้ไหมพี่จี้
โอ้พูดได้ไหมพี่จีอยู่นู่นไปเชียร์อแมนด้า
พูดไปเลยแอนนา
โอ๊ยตุย อืมนี่แล้วจีซองงั้นอันนี้พูดได้ไหมดอกอันนี้ต้องพูด
แล้วผมน่าเอ็นดู
คือถ้าจริง
หนูหน้าพร้อมแล้วจีซอง
อืมโอ๊ยโอ๊ยโผโผโผพี่เหรอโผพี่
ไม่ แฟนแบบแฟนสาว
อ๋อโอเคเดี๋ยวกูตัดทิ้งนะ อุ้ยอุ้ยจังหวะตรงผมนี่กูเอ็นดูไม่ไหวแล้วผมโคนัน
เอาคนนี้
อุ้ย นี่นี่ถ้าเป็นคนปกติอะคิดฉากนี้ไม่ได้ที่แบบว่าไปตรงเลนกล้องแล้วก็ปาดแล้วก็แบบมึงถ้ากูทำมันจะดูสกปรกทันที
เนี่ยเนี่ยเนี่ยช็อตเนี้ย แล้วก็แบบ ไหนทำไม
แบบไม่ได้แบบว่า feel เหนียวทุเรียนแล้วแบบอายาแต่ว่าอันนี้คือน้องอินจุนทำแล้วมัน
ไม่กินทุเรียน
น้องอินจุนทำแล้วมันดูแบบ
เซ็กซี่
มันดูแบบสะอาดสะอ้านมันดูแบบโอ๊ย
แบบ เอ็นดูอ่ะเอ็นดูนม
คนสวย
นมนมแล้วปะ
จริง น้อยอะฟิลิมึง แฮชานร้องซับได้แบบว่าได้แฮชานมากอ่ะมึงฟังนะ อืมเฮฟิลิ
อ๋อ
อย่าฉันเล่านี้ มึงฉันเล่านี้
สีผมนี้ดีมากเลยอ่ะแบบ
อย่านี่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 ฉากนี้นี่ฉากนี้น่ารักมากแล้วเดี๋ยวแบบตาโตกันปะ
อืม
เดี๋ยวเราโตน่ารักว่ะ โอ้
อืม
แต่คนเนี้ย
คนเนี้ย
คนเนี้ยใส่สักทีนี้ใส่ดิ
คนเนี้ย
โอ
เออค้นเนี้ยคนเนี้ยทำไม
ทำไมเฮียอะไรจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฉันจะตายกับเขาอยู่แล้วเนี่ย นี่นี่นี่ คนอย่างเดียวไม่ได้นะ
แบบ
ลิ้นต้องออกแบบ
เรียกว่าสายตาแล้วก็แบบเออ
ใส่วะเจโน่ใส่วะใส่วะ
อยู่ไม่ได้แล้วกู
เจโน่ใส่ดิ เออกัดอีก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  เออเออมาร์คไปน้องมาร์คไปไปโอ้โอ้ไปมาร์คได้แรงได้แรงมากมาร์ค
เมื่อกี้เมื่อกี้ มา
โอ้ เอาไปรอบไปรอบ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 เจมินทำได้ดีตลอดเลยไอ้ชอบแบบโอ้
ปัดกล้องไปถูกคนมาก
เจมินคือแบบตั้งแต่ย่างเนื้อไอ้เพื่อนแล้วนะกูใจอ่อนแอแน่เลยนะแพ้คน service มึงเข้าใจไหม แพ้คนแบบดูแลคนอื่นอืมใส่ใจได้แต่มองแต่โอ้ยไม่ต้องเซ็ตผมน้องโน่ตื่นมาถ่าย
ใส่ใจใส่ใจ หล่อ
เอ็ม วี ได้เลยน้องโน่นี่พี่พูดเลยนะน้องโน่นี่อะไรนี่ เออมา เออไปไปไปด้วยกันไปได้ไกลแต่คนเนี้ย อู้ แล้วชอบมึงเป็นเขามาตลอดที่เป็นเมนลังเลของกูอ่ะเออกูแบบโอ๊ย
ตอนตอนนี้ยังลังเลเหรอ
ลังเลลังเลมาแบบสี่ห้าปีแล้วกูก็ยังลังเลเขาอยู่
ปักสักทีเถอะ
เดี๋ยว มึงเอาจริงปะแบบว่าทุกคนอ่ะที่มีเมนจริงๆถึงไม่ได้เมนแฮชาแต่ก็จะมีแฮชาอยู่ในเสี้ยวของดวงใจเว้ย
ใช่ใช่
นี่นี่
เนี่ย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 คนเนี้ย
นี่นี่นี่ ถ้าไม่ท่อนนี้ไม่ใช่จีซองก็ไม่รู้จะเป็นใครแล้วนะก็จะเป็นทุกคนได้แหละแต่แบบจีซองทำได้ดี
อืมกระตุก
เออ น้ำลาย เมื่อกี้ไม่ได้น้ำลายนี่จะเป็นเสลดก้อนใหญ่เลยขอขอดูทำไมอีกรอบ
เกลียดว่าก
เออ
เนี่ยบอกว่าแบบเล่นหูเล่นตาเล่นปาก
จริง อืมเจมินมึง
แจมิน
smoky eye ด้วยนะมีความแบบ
จริงบอกตา
มีความบล็อกตรงบล็อกตาละนี่นี่พูดได้ไหมว่าเรื่องการเต้นอ่ะดีอุ้ย
อุ้ย
ทะเลใจ คืนนั้นคืนไหนขอดูอีกรอบนึง ทำไมนิ้วแฮชานมันได้แบบเรียว
ใช่แบบ
เรียวได้ไหมวะนิ้วอยู่แบบนี้
ให้แล้วนิ้วมือทำไม
นิ้วกูไม่เรียววะ
เนี่ย
จริง คือดีมอะลายเต้นแม่งดีทุกคนเลยมึงกูอ่ะเป็นดีมเป็นยูเดียวที่แบบกูไล่ดู fancam ทุกคนจริงๆอ่ะเพราะแบบน้องเต้นกันแบบ
มีอะไรเป็นของตัวเอง
เวทีต้องเออทะลุไปข้างล่างจริง
เต้นแรงกล้องสั่น
คือลายเต้นแม่งแบบเฉพาะตัวกันมากๆอ่ะนี่อืมอินจูนี่โอ้
อุ้ย
ย
ทำไมอ่ะคนสวยอ่ะ
จริงใส่วะใส่วะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปมาร์ค มึงมึงมึงมาร์คไม่ไหวแล้วอ่ะมาร์คเต้นเหมือนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ comeback อุ้ย
อุ้ย จีซองอ่ะกันแล้วแบบ
ใครอ่ะ
เอาแล้วกูดูมาร์คแล้วเดี๋ยวมึง
มา
อ๋อมาร์คก็กาดจีซาวก็กาดอุ้ยแต่เฉินเลอร์นี้แต่เฉินเลอร์นี้มึง
เนี่ย
เฉินเลอร์นี้พูดได้ไหม
เนี่ย
อายาแฮชาน
ผมสีนี้ดีมาก
แฮชานอ่ะอยู่เป็นอยู่ไม่ไหวแล้ว
จริงเขาก็เขาก็เรียก
ถ้าถ้าอยู่ไทยอ่ะ
เสน่ห์ตัวเองเก่ง
ใช่ถ้าอยู่ไทยก็คือจะเป็นไอ้นั่นญาติกับสหรัฐ
ใครวะ
สหรัฐอยู่เย็นใช่ไหมแต่ว่าลีแฮชานอยู่เป็น
เขาชื่อสารัต
ไม่เป็นไร เราก็ไม่ใช่วงการฟุตบอลนะเนาะ
อุ้ยอร่อยอร่อยจริงจริง
อุ้ยกินจริงกินจริงอันเนี้ยเออหิวจริงอุ้ยมาก็มึงมาทำได้ดีมากเลยอ่ะโอ้
โอ้ยชุดนี้แบบ
ดีดีมากอุ้ย อุ้ย
โหเจมิน เนี่ยแบบ
มึงเต้นกันตุยมากเลยอ่ะ เตรียมรับแรงปะทะความแมสไม่ไหวแล้วน้องบ่าวเหรอ
เออ
โอ้
ท่อนจบแบบ
ยเฮีย
<laughs> มีเหมือนกันศรีราชา ไม่อันนี้จับเข้าปากเลยกรอกเลย
หรอ
อ๋อ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าดรีมเจ็ดคนค่ะจริงๆกลับมา
เจ็ดคน
โอ้ยมึงเอาจริงกูสูตรอันนี้จะแบบยาดมจะหมดแล้วจริงๆที่แบบว่า ตุยมากแบบอะหยาคือนั่นแหละคือบอกครับเรื่องนู้นเรื่องนี้ไป ชอบเพลงนี้นะแบบมันแบบว่าเออเนี่ยมันมีท่านี้ที่พอได้เต้นได้มั่งแบบ
ใช่ ใช่ เหมือนแบบหลอน
หล่อน
ปะปะปีปีปี
เอ
จริงเจอ
อน่ารักดีทุกคนแล้วก็แบบคือคือ เอ็ม วี ร้องเพลงอะแบบกล้องตัวเดียวอะฉันก็จะประทับใจก็ชอบอยู่ดีเพราะอย่างที่บอกไปดีมที่ดีคือดีมเจ็ดคนค่ะอย่าพลากเขาออกจากกันเลยนะคะถ้ารู้ว่าเจ็ดคนมันจะแมสแล้วก็ช่วยแบบส่งน้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือพูดอยู่ตลอดว่าสิ่งที่แบบ
ก็ชอบ
impact อะมันไม่ได้ impact แค่เรานะมึงที่บอกไอ้เหี้ยแบบดีมเจ็ดคนแล้วจริงศิลปินเขา
ศิลปินแบบเขา impact กันกับเขาเองมากๆ
ใช่เขาแบบเหมือนวาไรตี้ของดีมล่าสุดใน YouTube อะแม่งก็จะพูดตลอดว่าแบบเขาดีใจที่เขาได้รวมตัวกันเขาดีใจที่มีมาร์กกลับเข้ามาเขาดีใจที่เออได้แบบ ได้ทำกิจกรรมด้วยกันอะมึงแบบกูอะ impact กับดีมากๆเพราะว่าเหมือน มันคิดมาโดยตลอดอะตอนทำ thesis ก็คิดมาโดยตลอดว่าแผนการตลาดของดรีมมันไม่ใช่แค่โปรโมทอย่างเดียวอะมันเอาจิตใจของแฟนคลับเข้าไปผูกกับความสัมพันธ์ของคนในวงด้วย
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่แผนการตลาดนะทุกคนที่ดรีมเจ็ดคนมันผูกพันกันมากๆอะมันคือเรื่องจริงอะมันคือของจริงว่าแบบแม่งผูกพันกันมากๆ เวลาเขาเห็นแบบ มันไม่ครบเจ็ดคนเวลาต้องไปโปรโมทหกคนห้าคนมันก็แบบ
มันรู้สึกแบบหน่วงหน่วง
ใช่มันก็หน่วงในใจเราอะไรอย่างเงี้ย
เล่นกับจิตใจมากๆอะไรแบบ
เออนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเชื่อคือเรื่องดีมากๆอันนี้ก็ hot sauce จริงๆแบบเผ็ดปากปริ้นหมดแล้วเนี่ย โอเค วันนี้ขอโทษก่อนเร็วผิดพลาดประการใดนะคะ มีคำหยาบแน่นอนนะ แบบว่า feel ดูกับเพื่อนดูกับเพื่อนเลยนะคะ โอเค ก็ขอโทษมานะขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามามีมา react อีก ก็คือเราต้องได้ react ดรีมเจ็ดคนในเพลง Boom กับ Riding เท่านั้น
บูม ไลดิ้ง
ใช่วันนี้จะต้องแต่งหน้ามา react ก็ไม่รู้กี่โมงก็จะต้อง react โอเควันนี้ไปแล้วนะคะ
เก้าโมงไหม
พวกเราทั้งสามคนก็ไม่ขอ
ช้าง
ไม่ขอ
ม้า
แต่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย